ก็คือตอนนี้ฝนตกนะคะ รอน้าอาร์ตเรียนเสร็จแล้วแหละ แต่ว่ากำลังจะมารับ ตอนนี้ก็อยู่ในแฟมิลี่มาร์ท เจ้านายมาเล่นตรงนี้ลูก มาเล่นทางนี้ ยายรออยู่ข้างนอกนะคะ นู่นฝนยังตกอยู่เลย เช็ด โอ้ วิ่งตรงมาก อ้าว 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 อ้าว